ปรากฏว่าครับ ชาวเน็ตไปจับโป๊ะแตกสสก้าวไกลคนนี้ฮะว่านะครับที่ออกมาโพสต์ว่าเลิกเรียก นะอะไรนะ เลิกเรียกประชาชนว่าด้อมส้มได้แล้วเพื่อไทยนะครับไปบอกเพื่อไทยเรียกเลิกเรียกประชาชนว่าด้อมส้มได้แล้วอ่านะ โป๊ะแตกครับปรากฏว่าคนที่เรียกด้อมส้มอ่ะก็คือไอ้พวกสสก้าวไกลเองนี่แหละก็คือตัวเธอเองนี่แหละที่ไปเรียกด้อมส้ม <laughs> ไปขุดโพสต์มาบอกว่าวันนี้ด้อมส้มอย่าลืมมาต้อนรับพิธานะวันนี้เจอกันนะนี่ <laughs> ลืมนะครับสงสัยลืม นะคนพวกนี้ และที่สำคัญเนี่ยไอ้คำว่าด้อมส้มเนี่ย นะครับคนที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยก็พวกก้าวไกลเองไม่ใช่เหรอไม่มีใครไปตั้งให้เลยนะ ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นไอ้ช่อบางชอบใช้บ่อยสุด นะ เออ นะช่อเวลาอะไรเนี่ยด้อมส้มต้องมานะคะด้อมส้มต้องมาอ่าด้อมส้มต้องมาเชียร์พิธานะคะอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ด้อมส้มมาเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย นะ ไอ้ก้าวไกลไอ้ช่อเนี่ยใช้เยอะสุดเลย นะครับ โอ้โหปรากฏชาวเน็ตบอกแหมไม่เรียกด้อมส้มก็ได้เรียกว่าคอนดอมก็ได้ <laughs> ไม่เรียกว่าส้มจะให้เรียกว่าอะไร นะครับก็มันสีส้มอะนะ บางคนไม่เรียกส้มละเรียกส้วมแทนว่าอย่างงี้ เออ นะฮะเนี่ยโพสต์เองลืมเองนะครับความจำความจำสั้น นะ เออ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยนะครับ เป็นคนปลุกระดมโพสต์ปลุกระดมเองทั้งนั้นเลย พรรคก้าวไกลเนี่ยตัวโพสต์ปลุกระดมเลย บอกวันนี้ด้อมส้มไปเจอพิธาได้ที่นั้นที่นี้โอ้ยด้อมส้มแตกอะไรอย่างเงี้ยเวลาพิธามันไป ปลุกระดมที่ต่างจังหวัดอ่ะ อุ้ย ส้มแตกอะไรอย่างเงี้ยเออ นะ เนี่ยแบ่งสีเสื้อมีไหมนะครับพรรคอื่นเขามีด้อมลุงตู่ด้อมสีนั้นสีนี้ลุงตู่มีแยกแบ่งสีไหมไม่มีหรอกครับ มีแต่คนพวกนี้แหละแบ่งแยกประชาชนไอ้ก้าวไกลเนี่ย ตั้งแต่คำว่าไอ้ประชาธิปไตยไอ้คำว่าเผด็จการแล้วเนี่ย นะ เออ คำว่าไดโนเสาร์อย่างเงี้ย ไปแบ่งแยกประชาชนนะครับ เลิกเลิกเลิกเรียกคนอื่นว่าฝ่ายเผด็จการก่อนได้ไหมล่ะ ฮะ เออ ทำเป็นว่ารับไม่ได้เขามาเรียกด้อมส้มเออ เออ นะไม่เรียกด้อมส้มแล้วเรียกอะไรดีอ่ะ นะครับ เออ นะ โอ้โหมันหาว่าเขาคืออื่นเขาด้อยค่านะครับ โอ้โหไม่ดูตัวเองเลยเป็นเที่ยวด้อยค่าคนอื่นหนักกว่านี้อีก นะ คำที่ใช้เนี่ยหนักกว่านี้อีก นะครับ เออคนพวกนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นะย้อนแย้งไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ปรากฏว่าคนที่เชียร์ลุงตู่เนี่ยไปไปเรียกเขาว่าเป็นพวกสืบทอดอำนาจเผด็จการอย่างเงี้ย เออ เห็นไหม ไปด้อยค่าคนอื่นไปหาว่าเขาเป็น ไอ โอ มั่งแหละหาว่าเขาเป็นอ่า อยู่ในกะลามั่งแหละอะไรอย่างเงี้ย นะ เออ ก็ช่วยตอบหน่อยก็แล้วกันนะถ้าไม่ให้เรียกด้อมส้มจะให้เรียกว่าอะไร นะครับ เออจะเรียกว่าอ่า อะไรอ่ะ จะเรียกว่าอะไรอ่ะนึกไม่ออกนะ เออ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ